ฝันว่าใส่เข็มขัด การเสี่ยงโชค ทิศเหนือเป็นทิศมงคลสำหรับคุณ ให้ระวังการปวดข้อปวดกระดูกปวดหลัง มีแต่คนคอยสร้างปัญหาให้คุณอยู่เสมอ ความรัก คุณควรระวังการมีปากเสียงกับคู่ครอง และกับเพื่อนบ้านซึ่งอยู่ละแวกเดียวกัน คนที่มีคู่แล้วให้ระวังเรื่องความสัมพันธ์ที่จะเกิดขึ้น ระหว่างคู่ของคุณกับเพื่อนสนิทของคุณ จับตาดูไว้ให้ดีๆ คุณควรระวังในเรื่องคำพูด เพราะอาจจะทำลายมิตรภาพขาดสะบั้นได้ง่ายๆ ดวงการเงินการงาน จะได้รับเงินที่มาจากการกู้ยืม และสามารถคลี่คลายปัญหาที่เกิดขึ้นได้ ระวังรูรั่วทางการเงินจะส่งผลเสีย อย่าค้ำประกันการกู้ยืมให้ใคร เพราะจะมีเหตุให้ต้องเสียหลักทรัพย์ไป สำหรับคนที่ทำอาชีพค้าขาย หรือทำธุรกิจส่วนตัว ในเดือนนี้เป็นเดือนที่กำไรงาม มีเกณฑ์ได้ขยับขยายกิจการ เลขนำโชค ห้า เก้า หกหนึ่งสาม ห้าสี่หนึ่ง สามเจ็ดสี่ สามแปดหก
ฝากกดติดตามช่อง Dream Lucky Number ด้วยนะคะ ขอบคุณมาก ๆ เลยค่ะ